ไพ่ใบสุดท้าย หมากตัวสุดท้าย ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาอยู่ในเขต killing zone ของการเป็นนายกรัฐมนตรี ความเป็นจริงผมเชื่อว่าในครอบครัวก็น่าจะเอะใจ จึงไม่ยอมให้เป็นในครั้งแรก ถ้าครั้งแรกคุณอุ๊งอิ๊งก็จะเอาวันนั้นก็อายุ36เศษๆนะครับคุณเศรษฐาไม่มีอะไรไปสู้หรอก แต่การเดินเกมเนี่ยนะครับจนกระทั่ง ประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งนะครับผมเชื่อว่าแต่ละเรื่องวันหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นปรากฏการณ์ ที่คาดไม่ถึง แต่ละอย่างนั้นเนี่ยนะครับ การที่เนี่ยนะครับปล่อยให้สถานการณ์ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย แสดงว่าเขามีไพ่อีกสำรับหนึ่ง เรื่องราวต่างๆเนี่ย เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคำวินิจฉัย กรณีของ อดีตนายกเศรษฐาทวีสินนั้น มันคล้องทุกสิ่งทุกอย่างกันเอาไว้ เพราะมันจะมีเรื่องลักษณะทำนองเดียวกันแม้กระทั่งเรื่องของคุณปรินา เรื่องกรณีของคุณช่อก็ตาม ที่ถอยไปวันที่จบปริญญา อีกคนหนึ่งก็ถอยก่อนการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลายเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับกลับหลังหันไม่ทันหรอก แต่นี่นะครับก็ย่อมที่จะรู้เป็นอย่างดีว่า มีอะไรบ้างที่เข้าไปในแดน ของคำว่าจริยธรรม ซึ่งจะมีหลากหลายเรื่องราวมาก ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับหลังจาก แถลงนโยบายเสร็จสิ้น
ครับ
จะมีเรื่องราวต่างๆแต่เป้าจริงๆนะครับก็เขาจะพุ่งเป้าไปที่ตัวอดีตนายกทักษิณ ซึ่งจะต้องไปแบกความกดดันว่า ระหว่างคุกกับการหนีออกนอกประเทศอีกรอบในวันที่ ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องตัดสินใจอย่างไร ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าการตัดสินใจ นะครับเอาลูกเข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรอบนี้นั้น ได้ผ่านการคิด ที่ไม่ธรรมดา เพราะนี่นะครับ ถ้าคิดโดยพื้นฐานเนี่ย ก็จะไม่มีทางกล้าที่จะเอาลูกเข้ามาอยู่ในดินแดนที่เสี่ยง มันไม่ใช่เรื่องของคำว่าการเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องเข้ามาอยู่ในดินแดนนะครับของการที่ควบคุมไม่ได้ และก็ท้ายที่สุดอาจจะจบลงเหมือนกับตัวเองหรือน้องสาว เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าฟังผมดีๆนะว่า ผมไม่ได้เห็นอะไรชนะเลยวันนี้ ดูพื้นฐานก็ดูเหมือนทุกอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ว่าถ้าคนเนี่ยนะครับนั่งคิดนั่งวิเคราะห์ ว่าการสร้างความเชื่อต่างๆเช่นเหมือนกรณีเศรษฐาทวีสินเชื่อว่า ตัวเองต้องรอดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมนี่เห็นใจคุณเศรษฐานะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งกระดูกแขวนคอกรณีของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คำวินิจฉัยเนี่ยมันจะต้องให้มีคนนะครับพูดง่ายๆมีคนไปเดินเรื่องต่อแล้ว
ครับ
คนเรื่องไกลก็ไปร้องต่อปปช.ปปช.เนี่ยนะครับก็ต้อง นะครับเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และต้องส่งต่อไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งมีทั้งโทษเรื่องการตัดสิน ตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเข้าข่ายโทษทางอาญา อาจจะพ่วงเรื่องการติดคุกติดตาราง การจะกลับไปเป็นนักธุรกิจนั้นผมไม่แน่ใจว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมนั้น การที่จะไปเป็นประธานนะครับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นั้น ยังสามารถจะไปทำหน้าที่นั้นได้หรือไม่ไปดูรายละเอียดกันไปนะเพราะว่า ในดาบนั้นมันซ่อนมีพลานุภาพอย่างใหญ่หลวงมาก
ครับ
นะครับคุณเศรษฐาเองก็ต้องนะครับไปรื้อค้นนะครับต้นตอความเป็นมาตั้งแต่ปฐมเหตุ จนกระทั่งเรื่องความเชื่อต่างๆที่ผมพูดกันมาตั้งแต่ต้นว่า สิ่งที่เขาวิตกที่สุดก็คืออารมณ์วูบของคุณเศรษฐา ที่จะตัดสินใจยุบสภา มีทางเดียวที่จะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ คือต้องเชื่อว่ารอด
ครับ
และได้ไปต่อ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ มีการตั้งคำถามมากมาย นะครับว่าจะอยู่ครบ3 ปีไหม ผมบอกเลยว่า ยื้อให้ผ่านปีนี้ให้ได้ คือณขณะนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้คิดเรื่องการลงท้องถนนนะ
ครับ
เพราะผมอยากจะดูแต่ละกลไก นะครับของการออกแบบในสงครามครั้งนี้ที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมหรอก แต่ผมเองก็เห็นว่าการเข้ามาในกิลลิ่งโซน การเข้าไปติดบ่วงมรณะ กับดักมรณะนั้นเนี่ย เราแทบไม่ต้องทำอะไร นะครับเพราะทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า เราได้เห็นว่า อะไรก็ตามเนี่ยนะครับลาภมิควรได้
อืม
ความละโมบโลภมาก
อืม
และคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นช่องว่าง
ครับ
คนที่มีพฤติกรรมของการเหิมเกริมอยู่ตลอดเวลา คิดว่าตัวเองขี่ใครได้ตลอดเวลา เหนือกว่าทุกคน คนนั้นจะถูกจัดการได้อย่างง่ายดายที่สุดโดยการกระทำและโดยพฤติการ เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องประชาชนว่า รออย่างอดทนและใจเย็น นะครับไม่นานหรอก แต่ว่านี่นะครับที่พูดเพราะเพื่อให้นะครับคนที่ได้คิดว่าจะชนะคนอื่น ได้คิดต่อไป ว่าลองนั่งนิ่งๆว่ามันง่ายขนาดนั้นเชียวหรือวะเนี่ย
อืม
แม้ว่าเราเห็นนี่นะครับภาษากายของบิ๊กป้อม นะครับซึ่งเขาก็โทรไปเคลียร์กับผู้สื่อข่าวแล้ว แต่ก็จะเห็นความรู้สึกภายใน นะครับไม่มีผมเชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาจะทำร้ายอะไรใครหรอก นะครับแต่อารมณ์ในขณะนั้นนะครับก็ คือเขาก็โทรไปขอโทษขอโพยกันเป็นผู้ใหญ่ก็ เมื่อทำอะไรก็ปรับความเข้าใจกันไป หรือแม้กระทั่งสีหน้าของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเมื่อวานนี้
ครับ
ผมบอกว่าทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น คือบางครั้งเราดูหนังเป็นตอนๆแต่เรายังไม่ได้ดูในตอนจบ ตอนจบในเรื่องนี้เป็นโศกนาฏกรรม เป็นเรื่องนี้นะครับถ้า คิดได้ณวันนั้น บอกว่าไม่น่าเลยในวันนี้แล้วผมจะบอกให้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม บรรดากองเชียร์ก็เริงร่า
ครับ
คึกคักคึกขนอง แม้กระทั่งพี่อ้วนภูมิธรรมของผมบอกว่าเขาเป็นคนการเมือง ตามพ่อไปฟังปราศัยทุกเวทีตั้งแต่อายุ8 ขวบ ซึ่งผมด้วยความสัตย์จริงผมเห็นแต่คุณพานทองแท้นะ เพราะผมก็ไปแทบทุกเวทีของการปราศัยเหมือนกันในตลอดระยะเวลา
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยเอาเถอะ จะประโคมโหมกันอย่างไร มันไม่ใช่เรื่องของใครจะอายุเท่าไหร่นะ แต่ที่สำคัญที่สุดนั้น การจะมาเป็นผู้นำประเทศ คือต้องมีศักยภาพ วุฒิภาวะ และได้ฉายแววว่า สามารถที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดี นำพาประเทศ ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง ความมั่นคง นะครับให้ผ่านกันไปได้ ผมยกตัวอย่างว่า อาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ย ตอนเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475อายุ32ครับ แต่วันมาเป็นนายกรัฐมนตรีอายุ50ยังได้กล่าววลีเนี่ยนะครับเป็นอมตะวาจาว่า เมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจ ข้าพเจ้าไม่มีประสบการณ์ เมื่อข้าพเจ้ามีประสบการณ์ ข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นอำนาจกับประสบการณ์นั้น มันเป็นของคู่กัน ผมตั้งคำถามง่ายๆว่านี่ไม่ได้มีความรู้สึกอคติอะไรเลยว่า นอกจากเนี่ยนะครับคุณสมบัติข้อเดียว คือการเป็นลูกอดีตนายกทักษิณแล้วเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยท่านมีคุณสมบัติเรื่องใดบ้าง ที่เป็นที่ประจักษ์ และให้เราเกิดความเชื่อได้ว่า ท่านสามารถนำพาประเทศนี้ได้ เพราะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเนี่ยนะครับ จะสืบทอดตามสายเลือด แต่มันเป็นเรื่องของศักยภาพคือสายเลือดเนี่ยสืบทอดได้
ครับ
แต่ว่าต้องเตรียมการเรียนรู้ เหมือนกรณีผู้นำกัมพูชานะ ก็คือหมายความว่าให้ไปรับราชการ นะครับในกองทัพบก นะครับส่งไปเรียนนายร้อยเวสปอยจบจากสหรัฐ แต่วันนี้กัมพูชาก็ไม่อิงกับสหรัฐนะรู้เรื่องสหรัฐ แต่ว่าก็มาสนิทกับจีน จนกระทั่งผ่านการเป็นผู้บัญชาการฐานบกมาแล้ว นะครับผู้เป็นพ่อก็จึงถ่ายเทนะครับอำนาจให้ลูกนะครับไปให้ประชาชนได้ตัดสิน ลูกนี่นะครับผ่านการฝึกฝน จนเชี่ยว กรากแล้ว ชำนาญการรอบรู้ในเรื่องการเมืองการปกครอง แต่ว่าพ่อก็ยังนะครับก็ดูแลห่างๆนะครับเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนในประเทศกัมพูชาเขาเนี่ย นะครับได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเตรียมการ ที่จะให้ผู้นำจากรุ่นสู่รุ่นนั้น ไม่ใช่เรื่องความบังเอิญ หรือเพียงแค่จะนามสกุลหรือการที่จะเป็นลูกเท่านั้น เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศเนี่ย มันเป็นของคนทุกคน คือวันนี้ผมเข้าใจพรรคร่วมทั้งหมดนะ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ถ้าเราดูภาษากายทางการเมือง และลองเนี่ยนะครับดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในเรื่องว่าด้วยจริยธรรม คุณช่อเนี่ยวันรับปริญญา นะครับนี่จะถอยคือหมายความว่า ขอบเขตของจริยธรรมเนี่ยนะครับผมใครจะเห็นด้วยไม่ด้วยกลับใดมันมีกฎหมายเนี่ยก็ตั้งแต่เกิด
มันกว้างมาก ครับ
ก็คือจะไปอายุเท่าไหร่ก็ได้ มันมีเรื่องราว หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับการถือครองที่ดิน อย่างกรณีคุณเอก่อนการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีข้อเทียบเคียงกับการถือที่บางที่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมเห็นแล้วว่า คนที่เขาลากเข้ามาสู่ ในกับดักมรณะนี้ได้เนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าอะไรว่าบ้านเมืองเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเนี่ยนะครับ นิ่งแล้วก็ดูแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างใจเย็น เราก็เห็นร่องรอยเลยว่า มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก อะไรที่ง่ายผิดสังเกต นะครับมักจะมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า สว่างจนมองไม่เห็นนะมันน่ากลัวกว่ามืดจนมองไม่เห็น คือถ้าใครฟังแล้วเข้าใจ นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้เป็นว่าที่ หรือคนเนี่ยนะครับ ที่เป็นคนในครอบครัว ของคนที่กำลังเป็นนายกรัฐมนตรี ลองสดับกลับฟังเถอะ แล้วท่านนิ่งสักนิดหนึ่งแล้วมองและคิดอย่างช้าๆท่านจะรู้เลยว่าไม่น่าเลย
ครับ
นะครับกับสถานการณ์ที่เจอข้างหน้าและจะมาอย่างรวดเร็ว และก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะผมจะบอกให้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้เขียนเสือให้วัวกลัว เพราะเนี่ยนะครับความอยากความต้องการ เช่นเดียวกับข้าราชการในอดีตทั้งหลายที่เวลาไปติดคุกติดตารางนะ เพราะมีความเชื่อว่าอำนาจทางการเมืองเนี่ย มันจะไปคุ้มกะลาหัวให้ได้ และที่ผ่านมาข้าราชการกรมสรรพากร นะครับข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ องค์การโทรศัพท์นี่ติดคุกกันระนาวกันไปหมด รัฐมนตรีก็อยู่ในคุกถึง3คนในขณะนี้ ที่หนีคดีก็ยังอยู่หลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็จึงบอกนะวันนี้ว่า ให้พี่น้องประชาชนซึ่งหลายคนมีความรู้สึกนะแต่ผมบอกกับพี่น้องว่า สถานการณ์ต่างๆนี่มันใกล้เข้ามา แต่อย่างไรก็ตามผมพยายามจะส่งเสียงบอกว่า อย่าให้เดือดร้อนประชาชน ประชาชนเขาเดือดร้อนอยู่แล้ว ใครมีหน้าที่ทำอย่างไร นะครับก็ทำหน้าที่ของตนเอง ผมเชื่อว่ากว่าที่เขาจะลากมาสู่กระดานนี้เนี่ย นะครับทั้งลับทั้งลวงทั้งพราง ตั้งแต่กรณีเรื่องเศรษฐาทวีสิน นะครับก็ มีการสร้างความเชื่อจนกระทั่งว่า มีคนไปให้คุณเศรษฐาตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แล้วลากคุณเศรษฐาเข้าไปแดนประหาร จนกระทั่งเนี่ยนะครับ เอาบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองเข้าบ้านจันทร์สองล่าซึ่งเป็นสถานที่ที่แจ้งไว้กับกลุ่มกรมควบคุมประพฤติว่านี่คือหลักแหล่งที่พักอาศัย นะครับ และตัวเองก็เป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมืองถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตและอยู่ระหว่างการเป็นนักโทษเพียงได้แค่การพักโทษเท่านั้นเองและยังไม่ครบโทษและอยู่ระหว่างการต้องคดีกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละเรื่องแต่ละตอนนั้น นะครับนอกจากการทายท้าแล้วแต่ว่าได้ลากเข้าไปใน เขตของกฎหมายทั้งสิ้น นะครับโดยเฉพาะพรบพรรคการเมือง ซึ่งก็พรรคต่างๆเนี่ยนะครับก็เดือดร้อนกันไปตามๆกัน นะครับผมเองก็เห็นว่า เรื่องราวในแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย นะครับในการเมืองของประเทศไทย เราต้องมองโดยมิติอย่างลึกซึ้ง และก็ใจเย็นอย่างมากที่สุดผมเชื่อว่าเรื่องของนายกทักษิณ จะ2 เดือน 3 เดือนถัดจากนี้นี่มันชัด ส่วนเรื่องจากการกลับมาของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเนี่ย นะครับเขาต้องดูกรณี ของนายกทักษิณผู้เป็นพ่อของนายกรัฐมนตรี คือภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมาทั้งตัวของคนที่เป็นพ่อ และรวมกระทั่งคนเป็นนายกรัฐมนตรีหลากหลายเรื่องราว นะครับการบ้านเขาก็ทำกันครบถ้วนอยู่แล้ว ในแต่ละเรื่องแต่ละราว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าได้แปลกใจ นะครับว่าทำไมทุกอย่าง มันจึงง่ายดายผิดสังเกต คุณเศรษฐาไปวันที่14วันที่16ก็ได้นายกรัฐมนตรีใหม่ ตอนคืน14ยังเป็นคุณชัยเกษมอยู่เลย ซึ่งก็น่าเห็นใจ <laughs> คนเศรษฐานี่นะครับก็ตายในสนามแล้ว คุณชัยเกษมป่วยเหมือนคนหิ้วมาจากโรงพยาบาลให้จิกหัวกระทืบอ่ะ เพราะคุณชัยเกษมก็เละทั้งคืน
ครับ
นะครับคืนวันที่14พอรุ่งเช้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
เหมือนเผาฟรีเลยคืนนั้นนะครับ
เกิดกระทืบฟรีนะครับ คือถ้าเจ้าของพรรคเขายืนยันเนี่ยว่าเป็นคุณชัยเกษม อย่างไรก็ได้คุณชัยเกษม
ครับ
เพียงแต่ว่ามันต้องเอาคุณชัยเกษมมาให้กระทืบฟรีทำไม นะครับก็สังขารก็ไม่ให้ทั้งจริงเขาก็ทำงานให้หลายๆเรื่องนะครับผมอธิบายเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า ความสลับซับซ้อนเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ย มันจะคลี่คลาย และเราก็จะได้แลเห็นตามลำดับ คือไม่ได้มีอะไรที่เป็นจินตนาการ แต่ภาษาบางอย่างนี่ผมก็อธิบายชัดไม่ได้แต่ว่าเอากันว่า นะครับเกมไม่ได้หมูกันอย่างที่คิด นะครับมันมีเรื่องราวสลับซับซ้อน เพราะจุดเริ่มต้นการเริ่มต้นด้วยการโกหก ว่าจะขออนุญาตกลับเพื่อมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้ว คือถ้าตอบคำถามนี้กับตัวเองได้ว่า วันนั้นที่ทวิตเตอร์ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วเนี่ย ว่าขออนุญาตใคร และบัดนี้เนี่ยนะครับ ได้ทำตามการขออนุญาต แล้วหรือยัง ที่ทำกันทั้งหมดนั้นมันตรงกับการขออนุญาตหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจากจุดเริ่มต้น นะครับจนกระทั่งถึงจุดเนี่ยนะครับมาทำลายตัวเองจนถึงขนาดนี้ ไม่สงสัยบ้างว่า บางคนอาจจะคิดโอ้เขาลงมือเร็ว เห็นไหมมีฝีมือมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่เนี่ยนะครับไปโคราชน้ำก๊อบแล้วก็เอ่ยชื่อชัยเกษมมา แสดงว่ารู้ว่าเศรษฐาไปไม่รอดนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องของ การหลอกลวง รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองหลอกลวงคนอื่นได้ตลอดเวลา บางคนหลอกคนอื่นจนกระทั่งตัวเองก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองไปหลอกคนอื่นด้วยว่าเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน ว่า ให้เราอดทนกันสักนิดที่ผมบอกว่าโชคดีนั้นเพื่อที่จะบอกว่า มันเหมือนคำพรนะเหมือนเวลาเครื่องบินจะตกก็ขอบอกขอให้พระเจ้าอวยพรนะ ชั้นใดก็ชั้นนั้น นะครับผมไม่ได้มองมุมว่านะครับเขาจะได้เปรียบอะไรเลย นะครับจะไปอยู่ในประวัติศาสตร์เรามีอดีตนายกรัฐมนตรีบ้านเมืองเต็มกันไปหมด
ครับ
คนก็จะจดจำว่าอดีตนายกท่านนั้นก็ทำอะไร
ครับ
นะครับ อดีตนายกที่มีชีวิตอยู่อย่าง พลเอกชวลิตยงใจยุทธก็อธิบายทำเรื่อง 66/23 ร่วมกับพลเอกเปรม นะครับแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับได้มากมายเป็นคุณูปการของแผ่นดิน คุณอนันต์ปัญญารชุนก็ฉายาหอยลืมเปลือก นะครับก็แก้ไขปัญหาเป็นนายกระดับอินเตอร์ทั้งแม้ว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ตาม คุณชวนหลีกภัยก็ยังมีหลักเดิมของเขา นะครับ คือเนี่ยนะครับแต่ละคนก็มีชะตากรรมมีประวัติศาสตร์ที่จะอธิบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่มีเรื่องว่าบางคนเนี่ยนะครับเป็นนายกแล้วคนไม่จดจำก็มีหรือจำในสิ่งที่มีปัญหาก็มีนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับให้ทำใจไว้ถัดจากนี้ไป ว่าเมื่อส่วนที่ได้มันได้แล้ว นะครับเตรียมรับมือกับส่วนที่จะต้องเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพี่น้องประชาชนผมรู้ว่าอึดอัด จนกระทั่งว่ามีคนไปนัดหมายว่าผมจะนัดชุมนุมอะไร ยังไม่ได้คิดนะครับเหตุผลก็เพราะว่า รอที่ให้คนก็มีหน้าที่ นะครับที่ผมพยายามจะสื่อความกันไปทุกครั้งว่า อย่าให้เดือดร้อนประชาชน